ครับวันนี้อยู่กับทศสามเหลี่ยมออโต้ครับวันนี้ทศจะมาส่งรถ Isuzu d-max ต้องบอกว่าคันนี้สภาพต้องบอกว่าให้เกรด A เลยครับเลขไมล์แค่ 8,400 กิโลคุณแม่บุญนะครับรอรับได้เลยนะครับคุณแม่บุญเดินทางมาจากจังหวัดบุรีรัมย์ครับ200 กิโลเพื่อมาซื้อรถกับทศนะครับผมคันนี้ก็จัดโปรโมชั่นพิเศษให้เลย มะม่วงแลกแสนโดยที่คุณแม่บุญไม่ต้องใช้เงินรับรถเลยสักบาทหนึ่งครับอาชีพคุณแม่บุญคือขายลอตเตอรี่ครับใครบอกว่าขายลอตเตอรี่แล้วออกไม่ได้นี่มาหาทศครับทศจัดให้ครับนี่เลย Isuzu d-max ตัวนี้ปี 2021 ครับปีใหม่ล่าสุดเลย โหเดี๋ยวให้ดูรอบคันหน่อยน้องกิฟ ต้องบอกว่าสภาพอย่างที่ผมบอกครับทศคัดให้รถให้ลูกค้าทุกคันเกรด A แน่นอนครับคันนี้ก็ไม่เกินบ่ายโมงครับคุณแม่บุญรอรับได้เลยครับใครที่สนใจรถสวยๆแบบนี้นะครับโทรหาทศได้ที่เบอร์ 094-916-4764 ครับหรืออยากปรึกษาว่าอาชีพแบบไหนออกรถได้ติดต่อทศได้เลยโดยตรงนะครับอย่าลืมนะครับรถสวยถูกใจไกลแค่ไหนก็คุ้มอยากได้รถโทรหาทศนะครับสวัสดีครับ